สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำโปรแกรม เกี่ยวกับ การไล่สีนะครับ โดยการใช้ trackbar นะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ ที่เราจะใช้กันวันนี้ ใช้3อันนะครับในการไล่สี เพราะมันจะเป็นแม่สี ก็มีแดงเขียวน้ำเงินนะครับ ตั้งให้ ก็ใช้ text box นะครับ อีกอย่างละ2อัน ได้ครับ ตั้งข้างก่อน ผมจะให้มัน เป็น ลีโอลี่เดียวจะได้ใส่ค่ากันไม่ได้ อันนี้กำหนดเป็นสีแดงครับ จะอยู่ตรงกลางเป็น center ส่วนอันนี้ครับอันล่างนี่เราจะให้มันเป็นตัวเลขครับ เราใส่ศูนย์ก่อน ก็ตั้งให้มันอยู่ตรงกลาง ส่วนนี้เป็นสีเขียวครับ ก็ให้มันอยู่ตรงกลางครับ ส่วนนี้ เป็นสีน้ำเงินครับ U ตั้งอยู่ตรงกลาง คราวนี้ครับไอช่องนี้ครับเรา เพื่อที่ตอนที่เรา เลื่อนแถบดูสีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวบอกค่านะครับแล้วก็มาตั้ง ชื่อให้มันกันครับ ไปที่ name นะครับ นี่ครับ ผมตั้งชื่อว่า red color ย่อเอา color ครับ นี่เหมือนกันครับ green color นี่ก็เป็น blue color ครับ คราวนี้เรามาตั้งค่าของ trackbar กันนะครับ ไปที่นี่นะครับ Maximus นี่ครับ ปรับให้เป็น255เพื่อที่เพราะว่าเฉดเพราะว่าสีครับมันจะมี255นะครับ ให้เราเลือกกันครับเพื่อที่เราจะได้มีกัน ของแต่ละสีนะครับ ว่าเราจะเข้มจะอ่อนนี่นะครับ เราปรับเป็น255นี่แล้วก็เราไปที่ Tick Frequency นะครับ อันนี้เป็นความถี่ของช่องนะครับ นี่ครับความถี่ของอันนี้ครับช่องนี้ช่องเล็กๆนี่ครับ แล้วเราก็ต้องใช้ timeline นะครับ อันนี้ใส่ timeline ไป อันนี้ก็ใส่สีก่อน เป็นสีแดงครับ จะได้รู้ เป็นสีเขียว อันนี้เป็นสีน้ำเงินครับ แล้วพื้นหลังตรงนี้ครับเราก็ปรับให้มันเป็นสีดำหลังฟอร์มนะครับ เป็นสีดำแล้วใช่ไหมครับ ผมจะตั้งค่าตรง text box นี้นะครับไม่อยากให้มันมีขอบ นี่ครับ border style ปรับเป็น fix single นะครับ จะได้ดูง่ายๆตอนนี้ ก็เพิ่มความสวยงามนะครับ คราวนี้เราก็ ไปเขียนใน time นะครับ อ๋อลืมไหมครับเราต้องตั้งตรงนี้ด้วย trackbar ครับ เพื่อที่เราจะได้ ไม่งง แล้วก็เปลี่ยนชื่อเลยครับ นี่เลย เป็น TRB แล้วก็ red เลย TRB red TRB green TRN TRB กับ blue BLU ก็ได้ครับ3ตั้งค่า3ช่องครับ อันนี้ก็มาเขียนใน timeline ครับ อีกอย่างครับ timeline ตรงนี้ครับ เราต้องตั้ง interval นี่ครับให้เป็น1ครับ ความเร็วในการเลื่อนนะครับ ก็ enable นี่ให้เป็น true ได้แล้วเราก็คลิกเข้าไปครับ จะมาใส่โค้ดกัน ครับเริ่มเลยครับ แรกก็ ให้ตรงช่อง text box นะครับ เราจะแปลงจาก text box นะครับ ไปเป็นข้อความ จาก bar นะครับ ครับเราจะมาเขียนโค้ดกันครับ เราจะเอาค่าเราจะ แปลงค่าจาก bar นะครับ เพื่อที่เราเป็นแถบเลื่อนมาเป็น อยู่ที่ text box red color จุด text กับเราก็แปลงเลยนะครับ convert to string เราต้องรับค่าจากนี่นะครับ track bar ก็ track bar red จุด value เราแปลงค่ามา ต่อไปก็เป็นสีเขียวครับ จุด text กับ convert To string ไปที่ trackbar ของ green นะครับ จุด value สุดท้ายก็เป็นของสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มา convert to string จุด value วันนี้เราต้องมาสร้างตัวแปรครับเพื่อที่เราจะมาเก็บสีเป็น red หนึ่งกันนะครับ แล้วเป็น green หนึ่ง blue หนึ่งครับ โดยเก็บตัวแปรเป็น integer ครับ ทีนี้เราดึงตัวแปรมาใช้ครับ red convert เพราะเรารับค่ามาจากนี้เป็นตัวอักษรครับจาก trackbar คราวนี้เราก็จะมารับ เราก็จะแปลงกลับให้เป็นตัวอักษรอีกทีนะครับโดย int 32จุด red color เนี่ยจุด text เราก็จะแปลงกลับไปอีกที convert int 32ก็จะเป็น green พอเสร็จคราวนี้เรามาใช้คำสั่ง เพราะว่าตอนที่เราเลื่อนนะครับ สีพื้นหลังของฟอร์มเราก็จะเปลี่ยนไปเลยครับ เราจะได้รู้นะครับว่าเราเลื่อนผสมสีกันแล้วเป็นสีไหน this จุด back color นะครับอันนี้ครับ เท่ากับ color อันนี้นะครับ color จุด from อันแรกนะอันนี้เลยครับ เพื่อที่ไหนครับเพื่อที่เราจะดึง int red int green int blue ใช้ แล้วก็ใส่ค่าไปเลยนะครับ red 1 green 1 blue 1ครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาดูกันครับว่า ผลที่ได้ของโปรแกรมนี้จะเป็นยังไงครับ นะครับ ไล่ จะมีตัวเลขบอกนะว่าอันนี้มันอยู่ในเลขอะไรแต่ตามสีนะครับอ่อนไปเข้ม เราก็จะผสมได้ครับ คราวนี้เราก็จะรู้ครับสมมติเราเอาสีนี้เราก็จะรู้ว่า126 156 195ไม่ยากเลยใช่ไหมครับที่เราจะมาทำโปรแกรม เรียนรู้เกี่ยวกับ text bar ด้วยครับtimer ด้วย เรา ในการนี่เราก็ได้ ใช้โปรแกรมกัน ง่ายๆครับทำง่ายๆเลย เป็นไงบ้างหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้รับความรู้ เพิ่มไปนะครับ ไม่มากก็น้อยครับขอบคุณครับ